ลุยกันต่อเลย ผมขอเพิ่ม bet นิดนึงนะครับ เป็น สองพันสี่ร้อย นะ กดเทอร์โบด้วยรอบนี้ ผมไม่เคยหวั่นนะฮะ ลุยกันไปต่อเลย อ่า เกือบเข้าโบนัสครับเมื่อกี้ ไปเรื่อยๆลูก ไปเรื่อยๆ ผมยัง แม่ เห็นไหม เห็นไหม มันต้องมา เฮ้ย คูณสาม คูณสามครับ คูณสี่ครับเพื่อนๆ คูณห้าครับ โอ้โห คูณสิบครับ โอ้ ผมเข้า free spin สิบรอบครับตอนนี้ เย็ดลู เย็ดลู เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะ ยังไม่ถึงสิบครั้งเลยนะครับ เมื่อกี้นี้
Down like I was nothing but loyal to you right from the start. You changed up on me as soon as things were getting hard. I've only seen.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ กลับมาที่ Channel Cloning Slot นะครับผม เหมือนเดิมครับ เราอยู่กันที่ hack four slot dot com นะครับผมอ่าก่อนอื่นเลือกค่ายกันก่อนเลยนะครับ มี สาม ค่ายให้เลือกนะฮะ slot xo พี จี แล้วก็ Joker Game นะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมากดให้ดูนะครับ เกมโรมานะฮะผม ว่าจะเข้าได้จริงหรือเปล่านะฮะ hack four slot dot com ของเราเนี่ย อ่าเขาจะบอกโบนัสนะครับ ว่าในชั่วโมงหนึ่งอ่ะต่อชั่วโมงหนึ่งนะฮะ จะเปลี่ยนตลอดนะครับผม เกมสีแดงเท่านั้นนะครับ ที่ผมแนะนำนะฮะ เกมสีเทาไม่แนะนำเลยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าค่าย สล็อตxo นะครับผม อ่ามาเลือกเกมกันก่อนเลย ผมกดพิมพ์เลยนะครับ โรมานะ อ่าฮะ กดไปเลยไม่รีรอนะครับผม วันนี้ผมจะจัด bet หนักหน่อยนะ ให้เพื่อนๆดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าผมจะเข้า free spin ไหมภายในสิบทีนะ อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ในเกมนะฮะ ผมจะเริ่มต้น bet ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ่ะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาแล้วช้าไปนิดนึงนะฮะ สงสัยเกมจะมีปัญหานะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ผมขอกดออกเทอร์โบนะ ยาวกันไปครับเพื่อนๆดูนะฮะ ว่าผมจะเข้าได้เร็วแค่ไหนนะครับผม เปอร์เซ็นต์ในการเข้านะฮะของเกมโรม่าวันนี้นะครับ ไม่ต่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ อ่ายาวกันไปเพื่อนๆดูนะ ผมก็ลุ้นนะ ใช้เงินตัวเองนะครับ เติมเข้าไปนะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า hack four slot dot com ของเราเนี่ยใช้ได้ใช้ดีจริงหรือเปล่า ลุยกันต่อเลย ผมขอเพิ่ม bet นิดนึงนะครับ เป็น สองพันสี่ร้อย นะ กดเทอร์โบด้วยรอบนี้ ผมไม่เคยหวั่นนะฮะ ลุยกันไปต่อเลย อ่า เกือบเข้าโบนัสครับเมื่อกี้ ไปเรื่อยๆลูก ไปเรื่อยๆ ผมยัง แม่ เห็นไหม เห็นไหม มันต้องมา เฮ้ย คูณสาม คูณสามครับ คูณสี่ครับเพื่อนๆ คูณห้าครับ โอ้โห คูณสิบครับ โอ้ ผมเข้า free spin สิบรอบครับตอนนี้ เย็ดลู เย็ดลู เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะ ยังไม่ถึงสิบครั้งเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ อ่า มาดูกันครับ แม่ แตกไป combo แรกก็แปดร้อยแล้วนะครับผม อ่า ยาวกันไปครับ ตอนนี้ผมได้มา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ด้วย bet สองพันสี่ร้อย นะครับผม มาดูกันว่าผมจะได้ไปเท่าไหร่นะฮะ ยาวกันไปลูก สู้ๆเขา สู้เขา สู้เขา ยังไงวันนี้ผมก็ได้กินเบียร์แบบสบายใจนะฮะ โอ้โห ครั้งสุดท้ายขอ ขอเน้นๆ นี่เป็นไงครับ เป็นยังไงครับ เข้าอีกฮะ โอ้โห ตอนนี้ผมได้ไป สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับผม สำหรับ bet สองพันสี่ร้อย นะฮะ แม่ ผมฝากไว้เลยนะครับผม เว็บไซต์ hack four slot dot com นะครับผม กับนี่เลย แอดดีๆนะครับ ไลน์แอดดีๆนะฮะ แอด ซูเปอร์เก้าหนึ่งแปด นะครับผม ใครอยากเล่นเกมดีๆนะครับ ติดตามเข้าไปได้เลยฮะ ผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ Channel Cloning Slot นะครับ ขอลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ
Down like I was nothing but loyal to you right from the start. You changed up on me as soon as things were getting hard. I've only seen.